เนี่ยมาไหน สวัสดีค่ะ มาเที่ยวไหนคะ มาดูอะไร พูดก่อน ธันดาริน ธันดารินมาอะไรวันนี้ มาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ สวนสัตว์ที่ไหนคะไหนตัวไหนชื่ออะไรนี่ อุ้ยเอาไปเลี้ยงได้ไหมอะ
นายเชื่อนะ
อะไรนะ นายชื่ออะไร ได้ยินไหม เขาชื่ออะไรลูก
ไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้เดินไป <laughs> มาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะศรีสะเกษ ซิตี้ อร่อยไหมน้ำเธอ หืม อันนี้กวางดาว อุ้ยมีเป็ดมีห่านด้วยเนาะ วันนี้เราเลี้ยงอะไรบ้างแล้ว เลี้ยงกวาง เลี้ยงปลา อุ้ยมีไก่เหรอ มีชิคเก้นเหรอ นี่อะไรเนี่ย ไปดูดิ กินหญ้ายัง ควายแคะ ไม่ต้องอยู่ใกล้นะคะ
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่กว่าพลอยเหรอ
ฉันกลัวในกล้ามนี้เนี่ย
ฮะ
กล้าม
เหรอ
ในกล้ามเนี่ยมันโดนขี้โคลนอ่ะ
ว้าย
มันชอบเล่นขี้โคลน
ไหน
มันชอบเล่นขี้โคลนอ่ะ
เหรอ เดินมาร้อนร้อนกระเดากระเดา
ทำไมมันไม่ มองฉันเลยอ่ะโอเป็ดนะ
อันนี้ห่านเรียกเขาเรียกห่านลูก
ทานน้ำอ่ะ
ห่านน้ำ
ทำไมมีน้ำเพียบจังเลย
ฝนตกไง
มันชอบเล่นน้ำอย่างนั้น
ไปเดินไป ไปดูไปดูไปดูดู ไปดูหอมแดง ไปดูฮิปโป บายบาย
โอ้มันโกรธจังเลย
มันน่าโกรธเหรอมันน่ากลัวเหรอ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
อีกัวน่าไงนี่ฝั่งนี้อีกัวน่า
เราดูดิ
ดูเลยเธอมีเสือดาวด้วยนะเธอ
เสือไหนอ่ะ
tiger ไง tiger
เออนี่ไง tiger
ไหน tiger
ไหนอ่ะ
tiger ไม่อยู่ไม่มีเลย tiger
เขาไปไหนมา
โอ้โห tiger ไม่อยู่
อยู่บนนู้น
ไหนอ๋อมันนอนอยู่นู่นเลยเพื่อนๆอ๋อมันนอนอยู่
ทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ย
อ๋อมันเก่งไงมามามา
พ่อมันกระโดดอุ้ยอะไรอ่ะ
ชะมดชะมด
ไหน
เห็นไหมชะมด
ไม่รู้
มันอยู่ไหนในรูมั้งอ่ะชะมด ตัวชะมดนะ
มันอยู่ในรู นะ
ไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมัน อยู่ตรงไหน ไหนชะมด เดินมา
ฉันว่ามันจะไปขายมั้งอะไรอ่ะ
ไม่รู้ มาเดินทางนี้
ช่วยด้วย เอ้าอีเอ้าอีเอ้าอูเอ้าอูเอ้า
โอ้ ไม่ค่อยหิวแล้วเรา ไก่งวงอันนี้ไก่งวง อันนี้ก็ไก่งวงขึ้นไป ไปดูอะไรเนาะไปดูหมี
ดูไก่งวงกันนะ
ดูหมีก่อน
ไปดูหมีกันเลย
ไปดูหมีกันเลย เจอหมีไหม
ทำไมไม่
นู่นไงหมีนู่นไงหมีนู่นน่ะหมีตัวดำอ่ะ เรียกหมีดิ แบ้ไหม
โอ้ย
เห็นไหม
มันอยู่ในน้ำไหมอ่ะ
เคยเห็นไหมล่ะ
ป๊าป๊ามันอยู่ในน้ำไหมอ่ะ
นู่นนู่นนู่นมันตัวอ้วน เลยมันยังอ้วนเลยหมีตัวนี้ มันชื่ออะไรนะหมีชื่ออะไรสามตัวหมีชื่ออะไร
ทำไม มันอยู่ใน คนเดียวอ่ะมันอยู่คนเดียว
หมีควาย
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
มันมีตัวเดียวไงมันก็เลยอยู่ตัวเดียวไง
มันชอบอยู่ตัวเดียวเหรอ
ไม่มันก็อยากอยู่กับเพื่อนๆเหมือนกันแหละ
แล้วเพื่อนมันไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนอยู่ไหนรู้อยู่ฝั่งนู้นหรอมั้ง
ฉันว่าเพื่อนมันไม่ใช่ มันมีพยาบาลติด
ฮะ
ไป
อะไรนะ
ทีมคือพยาบาลติดไปอ่ะ
นี่อะไรนี่
โอ๊ย
จระเข้คอคอได
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
อยากเห็นเหรอเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยนึงเดินไปนู่น
ฉันมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดินไปเดินไปฉันจะจับเธอขึ้น
ฉันมองไม่ได้
อยากดูคอคอไดเหรอจระเข้น้ำจืดนี่ไงมันตัวมันนอนอยู่นะเห็นไหมเนี่ย
ฉันมอง ไม่เห็น
ทำไงทีนี้
ฉันมองไม่เห็นนะ
เอาน้ำมาก่อนวางลง เธอก็ ขึ้นไปเห็นนะเห็นไหม
อยู่ไหนอะ
เห็นไหม
อยู่ไหน
นู่นนู่น มันนอนนิ่งๆเห็นไหมน่ะ มันนอนนิ่งๆเห็นไหมเพื่อนๆ
แล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
มันมีตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
เจ้ากันเด้
พูดไปดิเรียกคอกเขาได้
เจ้าละแก
ภาษาอังกฤษ
โอ้ยทำไมไม่ขยับ
มันต้องเรียกภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษว่าไง
แล้วมันมีกรงอยู่
ฮะ
มันมีกรงที่ปิดไว้อยู่
มันน่าจะมีหลายตัวอยู่มันน่าอยู่ในน้ำลูก
ใช่มันอยู่ในน้ำ ตัวนี้เป็นตัวอะไร
มันก็เหมือนกันแหละคอกคอไดอ่ะ
ใช่
water water now you water ให้เดินไป
อีกตัวก็คือตัวอะไรนะ
อีกตัวคืออะไรนี่ไงฮิปโป
เจอแล้วนะ
เจอแล้วนะขึ้นไหมล่ะขึ้นดูไหมล่ะเห็นไหม
โอ้ฉันเห็นแล้วค่ะ
เห็นยัง มันเป็นตัวยังไงสีอะไร
ขี่แบบนี้
สีอะไร
ขี่ได้ไหม
ฮะ
อ่ะเอ้ย
มันขี่ได้ไหมในการ์ตูนเธอมันขี่ได้ไหมอ่ะ
มันไม่ชอบแปรงฟัน
มันไม่ชอบแปรงฟันเหรอฟันดำเหรอ
ฟันมันดำ
น้ำเธอ water water
ป๊าป๊า แต่น้ำพลอยนั่นแหละมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยเหรอ
ถ้ากรงมันใหญ่ไปก็เลยมองไม่เห็น
มันสูงไป
สูงไป
นี่ไงหอมแดงนี่ไงหอมแดง นี่ไงหอมแดงเนี่ย มีหอมแดง
นาย
หอมแดงมาเจอหมูเด้งเหรอนายอยู่ไหนเรียกกันดิหอม
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เราเล่นน้ำเหรอ
มันชอบเล่นน้ำเพราะอากาศมันร้อนอ่ะ
อ๋อชอบเล่นน้ำ อ๋ออากาศมันร้อน
มันก็เลยชอบเล่นน้ำ
มันตัวใหญ่ไหม เอามันอยู่ในน้ำไม่นานเหรอมันนอนในน้ำไม่เหรอ
ออกมาจากสระได้แล้ว
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้บอกดิ ให้พลอยดูหน่อย มันมามันว่ายมาหาพลอยแล้ว มันว่ายมาแล้วมันมุดน้ำมาแล้วมันมุดน้ำมาแล้ว
ทำไมตัวนู้นมัน น้อง
มันมุดน้ำมาแล้ว มันมุดน้ำมาหาพลอยแล้ว เย่เห็นไหมมุดน้ำมาหาพลอยแล้วนี่ เฮ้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 
ในวัดตาได้เก่งชะมัดเลย
เออน้ำเก่งชะมัดเลยเนาะ
ทำไมตัวนู้นไม่โยนขึ้นมาน่ะ
มันนอนแล้วมันนอนอืดแล้วน่ะ แม่มันไงแม่มัน เห็นไหมแม่มัน
แม่มัน ได้
มาให้พลอยดูหน่อยขึ้นพลอยดูหน่อย
ขึ้นมาหน่อย
หอมแดงขึ้นบกทีขึ้นฝั่งทีแล้ว
นู่นนี้ก็ขึ้นฝั่งนู่นน่ะ
เออขึ้นฝั่งให้พลอยดูหน่อย
เขาเป็นท่อน้ำ
มันชอบอยู่ในน้ำนะฮิปโปชอบเล่นน้ำเหรอที่ดูการ์ตูนอ่ะมันชอบดูการ์ตูนอ่ะ
ใช่
ที่พลอยดูการ์ตูนอ่ะ มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว มันจะเล่นกับพลอยดินะ มันจะกัดเราไหมอ่ะ
ไม่อะ
ไม่กัดเหรอมันใจดีไหมอ่ะ
มันใจดี แต่แม่มันก็กดอยู่นะ
เออมันไม่ยอมขึ้นฝั่งให้เราดูเลย มันเล่นน้ำอาบน้ำแช่น้ำอยู่มันร้อนนะ
มันร้อน
มันร้อนนะ
มันก็เลยใช้น้ำอืม
ใช่ใช่
โอ้
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเพื่อนๆมันขึ้นแล้วพลอยมาดู
มันขึ้นแล้ว
มันขึ้นมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วหมูเด้งเหรอไม่ใช่หมูเด้งอันนี้หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงนะเนี่ยหอมแดง
มันจะกดจะเจ็บ
มันน่ารักเนาะ โอ้มันน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้มันขึ้นไหมพลอยดูแล้วมันขึ้นจากน้ำไหมพลอยดูแล้วนู่นน่ะ
แล้วทำไมแม่มันไม่ขึ้นมาดูให้หน่อย
แม่มันร้อนมั้ง เป็นสัตว์ขี้ร้อนไงพวกนี้สัตว์ขี้ร้อน
พวกนี้เป็นสัตว์ที่ร้อนด้วยเลย
เออมันชอบอยู่ในน้ำชอบเล่นน้ำ
ว้าว โห
ไปดูต่อไป
ไปหาสัตว์ใหม่ดีกว่า
ดูตัวไปต่อไป
ตัวเอิญก็คือ
นี่อะไรนี่ อันนี้ก็ฮิปโปเหมือนกัน ลุงทำอะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
ลุงล้างสระไง
ฝังสัตว์
ใช่ ลุงล้างสระให้มันดูไง
ทำไมเขาเข้าไปอยู่ในนั้นได้อ่ะ
เห็นไหม ป้าก็ไม่รู้เขาไม่กลัวเลย เขาไม่กินคนเหรอ
ฉันว่า
มันชอบกินหญ้าเหรอ
ใช่
อ๋อมันกินหญ้ามันไม่ได้กินคนเนาะมันกินหญ้า
เขา ฉันว่าเขาอ่ะ
มันเขามาล้างเขาล้างบ่อไงพี่เขาเก็บ
ฉันว่าเขาเป็นสัตว์ของเขาอ่ะ มันเป็นสัตว์ของเขาเปล่า
มันตัวใหญ่มากเลยนะ พอ มาแล้วหมูเด้ง หมูเด้งเลยยังไม่ได้กินหญ้าเลย
ไหน ไหนหมูเด้ง
มันไม่ได้หมูเด้งมันหมูหอมแดง กระเทียมหอมแดงไง
เขาดูหน่อย
นี่ไง
เขาดูหน่อยนะ ป๊า
หืม
ทำไมเขาทำงานหนักจังเลยอ่ะ
อ๋อก็ต้องทำดิไม่ทำมันก็คอกมันก็จะสกปรกไง เอามาดูหมูเด้งมามาดูหมูหอมแดงมา นี่มันออกมามาดูคอยดูแล้วนี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเธอ เฮ้ยเธอ ขี่ได้ไหมอ่ะ ขี่ได้ไหมธันย์ดารินทร์ หืม
แล้วใครจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้
ป๊าป๊ามันต้องขี่ได้แน่ๆแหละโอ้มันตัวใหญ่มากเลยมันเริ่มหิวแล้วน่ะ
โอ้ย
เขายังไม่ให้อาหารมันเลยเรากินหญ้าอยู่
มันจะขี้แต่
หืม
มันจะขี้แต่มันเล็กๆเลย
เหรอนี่แม่กับลูกมันหอมแดง
น้องพลอยขี่ตัวเล็กๆได้น้องพลอยขี่ตัวเล็กๆได้
กระเทียมหอมแดง อ่ะ
น้องพลอยขี่ตัวเล็กๆได้
ขี่ได้ไหมตัวเล็กอ่ะ
ได้
โอ้มันจะให้เราขี่ไหมล่ะ
ตัวใหญ่ป๊าขี่ได้ไหมอ่ะ
เออมันตัวใหญ่มันอาบน้ำเสร็จแล้วมันขึ้นมากินอาหารเลยทีเนี้ย
ขี่ได้ไหมอ่ะ
ไปดูต่อไปไปแล้วไป หิว หิวร้อน อ่ะดงไปดูนู่นมีอะไรให้ดู นู่นน่ะ ลุงกำลังล้างคอกมันอยู่
น้ำข้อมันอยู่
ทำความสะอาดไง เราต้องความสะอาด
ทำความสะอาดมันเหรอ
ใช่
ทำความสะอาดตัวมันอยู่เหรอ
ใช่มาขึ้นมา ขึ้นทางนี้ ปล่อยมาระวังสายยาง มีคอกอะไรเนาะหมี หมีมันอยู่นู่นเลยเขาไล่ไปอยู่นู้นเขาทำความสะอาดมันอยู่
เฮ้ยมันไม่สกปรก
ไป
มันสกปรกไปดูตรงนั้น
อันนี้ก็หมี หมีหมา นี่อะไรนี่ลิง
เอ็ม ว่าไง
ฮะ ว่าไงลิง
มันแข็งแรง ทำไมมันตัวเดียวอ่ะ
ถามได้กินข้าวยัง
มันจะไม่กินข้าวเนี่ย
กินข้าวยัง ยังไม่กินข้าวเลย ไปเดินไป
ขอดูหน่อย
เออออกมาให้พลอยดูหน่อย หน้ามันเท่ไหม
หมายถึงมันเลี้ยงป่าเหรอ
หืม
มันอยู่ในป่าเนี่ย
เออมันอยู่ในป่าแหละ เป็นไงกินข้าวยังถามดิ
มันยังไม่หิวข้าว
หิวข้าวยังถามดิ นายกินข้าวยังถามดิ
ฉันหมดอาหารแล้วอ่ะ
เออฉันหมดอาหารแล้ว
ฉันมีแต่
ฉันมีแต่น้ำ water ไปดูดิลิงเผือกของนู้น
ไว้เจอกันใหม่นะ
เอออะไรนะ
เอา
นู่นนู่นนู่นตัวนู้นน่ะ ลิงเผือก ทางนี้ หน้าแดงเลย นี่ ลิงเผือก
สวัสดี
ฮะ สวัสดีเหรอ
แล้ว เขาเพื่อนไปไหน
หืม
เพื่อนเขาไปไหน
ไปตรงไป นี่ไงลิงเผือก ลิงเผือก อุ้ยงูหลาม นี่งูหลาม เจอไหม
ไม่เจอ
มันอยู่ในถ้ำมาดิมันลอกคราบอยู่เห็นแต่ลอกคราบมันงูหลาม
ป๊ากล้าไหมอ่ะ
ว้าย
ป๊ากล้าไหมเนี่ย
มันไม่อยู่อ่ะมันอยู่ไหนไม่รู้
งูหลาม
งูหลาม อยู่ไหนดูหมาป่า หมาป่าจะวิ่งไง หมาป่าวิ่งวิ่งมาทางนี้
เอ๊ะ เจอแน่
หยุดเดี๋ยวนี้โอ้มันโดดเล่นด้วย
มันสองตัว
เออมันอยู่สองตัวผัวเมียเหรอ เรียกดิ
มันโดดเก่งจังเลยอ่ะ
อือหือ
มันกำลังหาอาหารกินอยู่อย่างนี้
เหรอ ไปดูโน้นไปดูหมาป่าหมาจิ้งจอก จิ้งจอกหมาจิ้งจอกเนี่ยมันวิ่งไงหมาจิ้งจอกมันวิ่งอ้อม หมาจิ้งจอก
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเราได้แต่ต้องทำกรง
ฮะเลี้ยงได้เหรอ แล้วใครเลี้ยงมันล่ะเธอ เธอจะเลี้ยงมันเหรอ อุ้ยหมูป่า
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
หมูป่า ป่าเดินไปหมูป่า
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
หืม
เหรอ
แม่นแม่นใช่แม่น
เขางู
มันอยู่ในถ้ำอ๋อเห็นอยู่แม่นเห็นไหมตัวมันแม่นอยู่เนี่ย
ตัวนั้นเหรอ
เออแม่นเห็นแม่นในถ้ำไหมคะ
เห็น
อ่า
ตายแล้วในถ้ำอันนู้นน่ะ
แม่นเหมือนกัน ถ้ำหมูป่าอันนี้หมูป่า
ถ้ำหมูป่า
อืมหมูป่า
แล้วทำไมถ้ำมันเล็กจังเล
เข้าไม่ได้หรอ
ก็ไม่ได้
มานอนเล่นอยู่ มาดูเหยี่ยวเหยี่ยว
เดี๋ยวไหนเหรอ
เหยี่ยว มันร้องเหมือนแมวนะเหยี่ยวเหยี่ยวแดง ยังไงเหยี่ยว
ไงยาวปิดให้ดูหน่อยดิ
อะไรนะ
ปิดให้ดูหน่อยดิ
มันจะบินได้ยังไงมันอยู่ในกรง
ปิดให้ดูหน่อย
มันบินไม่ได้หรอกมันอยู่ในกรง
มันบินได้
เย้
เป็นแบบนี้บินแบบนี้
นี่ไง มันร้องเหมือนแมวเนาะ อ่ะ
ทำไมส่งเสียงอ่ะ
อ่ะ โอ้โหไม่เหลือเลย หืม
ตัวอะไรอ่ะ
เต่า
ขอดูหน่อย
ไปดูสิ
ขอดูหน่อย
ยังไงเต่าเยอะแยะเลยนี่ เต่าเป็นร้อยเลยนี่
ขายได้ไหมอ่ะ
หืม
ขายได้ไหมเนี่ย
ได้สิเอาไปขายได้ไหม เต่า
แล้วจับไปได้ไหม
โทโถเหรอ
จับไปได้ไหมอ่ะ
หืม
ปะปากาได้ไหมเนี่ย
เต่าโทโถ
ปะปากามัน
Asian box turtle
มาทำมา มันจะได้แบบนี้
เดี๋ยวเขาให้อาหารนกอยู่
ทำไมเขาลงไปได้
นกตะคุ่มไงนกตะคุ่ม
ลงน้ำได้ไหม
หืม
เขาลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้ นกตะคุ่ม
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
นกอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
มันใหญ่กว่าพลอยนกอะไรใหญ่กว่าพลอยอ่ะ
ไม่ใช่ลูกไฟตัวใหญ่กว่า
เหรอก็ใหญ่กว่าเหรอ
ทำไมมันจิกแรงจังเลยอ่ะ
เออ
จิกน้ำเร็วมากเลย
เออจิกน้ำแรงมากเลยหิวน้ำไง นกตะคุ่มไงตะคุ่ม
ตะพุ่งทำไม
ตะคุ่มตะคุ่มนี่ไงนกตะคุ่ม
มันอยู่ตัวเดียวอ่ะ
มันก็อยู่คนละกรงแล้วนี่ มันหิวแล้วน่ะ
นายกไปพุ่ม
นกตะคุ่ม
จะโกรธดิ
นกตะคุ่ม นกตะคุ่ม อันนี้นกตะคุ่ม หัวล้านมันหัวล้านไหมนกตะคุ่มหัวล้าน
หัวหลานเนี่ย
ใช่นกตะคุ่มมันหัวล้านนะครับเด็กๆเนี่ยดูนกตะคุ่มหัวล้าน
ไปกันเลย
เอา มันหิวเหรอ นกตะคุ่มหัวล้านไป ไปแล้ว มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว
นกคุ้มเป็นแบบนี้ทำไมเนี่ย นกคุ้ม
เอาขึ้นทางนี้ขึ้นไป
ขึ้นไปเถอะ
ขึ้นไปเถอะร้อนแล้ว
โอ้ตัวเล็กจังเลยอ่ะ ป๊าป๊าตัวเล็กมากเลยอ่ะ
อันนี้ไก่เหรอไก่แจ้
เอาไปเลี้ยงไหมอ่ะ
ไก่แจ้เลี้ยงได้ลูก
ไก่แจ้มันเลี้ยงได้
ไก่แจ้นี้แพร่พันธุ์ไวมากเลี้ยงแป๊บเดียวอ่ะ
มันออกไข่ไหมอ่ะ
ออกดีต้องออกไข่แหละ
ขอดูไข่มันหน่อย
ไปดูฝั่งโน้นเผื่อเขามีไข่ให้ทางนี้
เขามีไข่เหรอ
เขามีไข่ขอไข่ไปฟักได้ไหม
น้องพ่ออยากบอกควายฝัก พักก่อน
ต้องเก็บไปให้พิธีอ่ะ
มาน้องพลอยเพาะมันเดี๋ยวมันก็แตกปุ๊บไปเลย
มีไหมมีไข่ไหม มาขึ้นมา
ไม่มี อยากเอาไข่จังเลยอ่ะ
อันนี้ไก่ฟ้าเลดี้เลดี้ ไปทางโน้น
แล้ว
ไปดูนกกระจอกเทศไหม
มันไม่รู้
ไปดูนกกระจอกเทศไหม
ป๊าป๊า
ทางนี้เดินทางนี้
มานี้
เดินทางนี้ ทางนี้ดิ
มานี้ มานี้
พลอยไปดูนกแก้วพลอย มาดูนกนี้กัน นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยนกกระจอกเทศพลอย มันใหญ่มากเลยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เอาปากหน้า
มันสูงกว่าพลอยอ่ะ
อ๋อ
มันขี่ได้ไหมนกกระจอกเทศ
มันตัวใหญ่และสูงด้วย
เหรอ
ขามันเล็กอยู่อ่ะ
โอ้โหมันสูงมากเลย
กามใหญ่ มันจิกโทรศัพท์เหรอ
มันตัวใหญ่มากเลยเนาะไหวไหว
มันชอบจิกโทรศัพท์เหรอเนี่ย
ไหว ใช่ใช่
นกกระจอกเทศ
เออ